สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เรื่องเล่าหลอนๆสำหรับเรื่องที่เราจะเล่าในค่ำคืนนี้ จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนั้น เดี๋ยวเราไปติดตามรับฟังพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปรับฟังกันก็อย่าลืมนะคะ อย่าลืมไปกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆและเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ทางช่องได้ทำคลิปต่อๆไปค่ะ มีนเป็นหนุ่มใต้แดนสตอ เรียนจบมหาลัย มีนก็ขึ้นไปทำงานที่ต่างจังหวัดครับ แต่ทำอยู่ได้ไม่นาน สักประมาณ 2-3 ปีได้ เนื่องจากว่าพ่อของมีนนั้นป่วยหนัก มีนก็เลยต้องกลับมาทำงานที่บ้าน เพื่อที่จะได้ดูแลพ่อกับแม่ด้วย อาชีพหลักๆของคนใต้ มันก็หนีไม่พ้นจากการตัดยางหรือว่ากรีดยาง ส่วนยางพาราของพ่อมีอยู่หลายไร่ ก่อนหน้านี้ พ่อก็เป็นคนตัดเองครับ แต่เมื่อพอพ่อป่วยลง พ่อก็เลยไม่สามารถที่จะไปตัดเองได้ พ่อก็จ้างคนมาตัดให้ แต่พอมีนกลับมาอยู่บ้าน มีนก็เลยต้องทำเอง ตั้งแต่เล็กจนโตมานั้น มีนก็ยังไม่เคยตัดยางเองเลยครับ มีแต่ติดสอยห้อยตามพ่อไปบ้าง แต่ก็ไม่ได้ไปตัดยาง ไปแค่ช่วยเก็บน้ำยางบ้าง หรือไปเก็บขี้ยางบ้าง คือผมมองดูแล้วมันก็เป็นเรื่องยากอยู่เหมือนกันครับ แต่ถ้าผมไม่ทำมันก็ไม่ได้ อาชีพคนบ้านๆแถวนี้ จะให้ทำงานอื่นมันก็ไม่มีหรอกครับ ผมก็เลยตั้งใจฝึกฝน ลองผิดลองถูก เพราะกว่าจะตัดได้ มันก็ใช้เวลา ในการที่จะฝึกความชำนาญอยู่หลายเดือน บางคนอาจจะมองว่าตัดง่ายนะครับ แต่เอาจริงๆแล้วผมบอกเลย มันไม่ง่ายหรอกครับ ผมใช้เวลาในการฝึกฝนอยู่สักพัก ก็สามารถที่จะตัดเองได้ ส่วนแรกที่ผมลงไปตัดนั้น ก็เป็นส่วนที่อยู่หลังบ้านตัวเอง ซึ่งค่อนข้างที่จะมีเยอะอยู่เหมือนกัน คือใช้เวลาตัดนานหลายชั่วโมงเลยครับ ผมออกไปตัดยางตั้งแต่ตี 3 ตี 4 กว่าจะเสร็จก็เกือบจะเช้า เรื่องตัดยางมันก็ผ่านมาแล้วครับ แต่เรื่องที่ทำให้ผมขนหัวลุก ยังไงผมก็ไม่ชินหรอกครับ มีเหตุการณ์หนึ่งที่ทำเอาผมขวัญผวาไปหลายวัน ในคืนนั้นผมออกไปตัดยางที่สวนห่างจากบ้านประมาณ 4-5 กิโลได้ ในสวนแห่งนี้จะมีน้ำหรือว่ากระท่อมอยู่หลังหนึ่ง ซึ่งพ่อได้ปลูกเอาไว้ให้สำหรับคนที่เขามาตัดยางจ้าง ผมก็ไม่รู้นะครับว่าเขาเป็นใครมาจากไหน แต่ผมก็ถามพ่อ พ่อบอกว่าไม่ใช่คนที่นี่ เป็นคนมาจากต่างจังหวัด เขามารับจ้างกรีดยาง ผมก็ไม่ได้เอะใจอะไรนะครับ แต่เนื่องจากในคืนนั้น พอผมตัดเสร็จเร็ว มันก็ยังไม่สว่างครับ ผมกะว่าจะไปนอนที่กระท่อมเก็บแรงสักหน่อย ระหว่างที่รอน้ำยาง ตอนนั้นเวลาน่าจะสักประมาณตีสี่กว่าๆผมขึ้นไปนอนที่กระท่อม กระท่อมหลังนั้นไม่ได้มีไฟฟ้าใช้หรอกครับ ผมก็พาเทียนไปเล่มหนึ่ง และมีตะเกียงสำหรับไว้ตัดยาง ด้วยความที่ผมเพลียมากจากการตัดยางมาตั้งแต่ตีสอง พอหัวถึงหมอนแล้วผมก็หลับเลย จนกระทั่งไม่รู้นานเท่าไหร่ครับ แต่ผมรู้สึกตัวอีกทีหนึ่ง มันมีความรู้สึกว่าอึดอัด เหมือนหายใจไม่ออก ในตอนนั้นพยายามลืมตาขึ้น แต่มันก็ลืมตาไม่ขึ้น สลึมสลือ ผมเห็นเป็นภาพลางๆ เหมือนกับว่า มีใครอีกคนหนึ่ง นอนทับร่างผมอยู่ ในตอนนั้นผมสับสนและงงมากกว่าครับ ว่าเกิดอะไรขึ้น เหมือนมีใครนอนทับอก จนผมหายใจไม่ออกครับ ขยับตัวยังไงก็ไม่เป็นผลครับ ผมยังคงเห็นว่ามีคนหนึ่งนอนทับ ผมเห็นว่าเป็นผู้ชายที่นอนทับร่างผมอยู่ แต่หน้าตายังไงนั้น ผมก็ไม่เห็น เพราะมันมืดมาก ผมพยายามร้องเรียกให้ใครมาช่วย แต่ก็ไม่มีใครมาเลยครับ เพราะในป่ายางนี้ไม่มีใครได้ยินหรอกครับ ในช่วงเวลานั้นสวนยางข้างๆก็ไม่มีใครเลย สภาพตอนนั้นผมคิดว่าผมไม่น่าจะรอดแล้วล่ะ เพราะมันแน่นหน้าอกหายใจไม่ออก ผมไม่เคยมีอาการแบบนี้มาก่อนเลย ในใจก็พึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพราะไม่รู้ว่าจะทำยังไงเหมือนกัน ผมมีความรู้สึกว่า มีอาการอยู่แบบนี้นานมาก ในความรู้สึกของผม จนกระทั่ง ร่างนั้นก็หายไปต่อหน้าต่อตาผมเลยครับ จากนั้นผมก็กลับมาเป็นปกติ ผมหันไปมองรอบๆแต่ก็ไม่เจอใครเลย ผมคิดว่าตัวเองน่าจะโดนแล้วล่ะ จนกระทั่งพอผมกลับมาที่บ้าน ผมก็เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นกับตัวเองนั้นให้พ่อกับแม่ฟัง พ่อก็เลยพูดขึ้นว่า มันยังอยู่อีกหรอ ตอนนั้นผมก็งงนะครับ ว่าพ่อพูดมันหมายความว่าอย่างไร ทีนี้ พ่อก็เลยเล่าว่า พ่อเคยจ้างคนมาตัดยางที่สวน ทุกค่ำคืนนั้นเขาก็จะพักอยู่ที่น้ำหรือว่ากระท่อมหลังนั้นแหละ แต่พ่อก็ไม่รู้นะว่าเขามีโรคประจำตัวอยู่หรือเปล่า จนกระทั่ง มีคนไปพบเป็นศพ นอนสภาพแน่นิ่งอยู่บนน้ำซึ่งพ่อก็มาทราบเรื่องราวทีหลังแล้วว่า คนที่มารับจ้างนี้เขามีโรคประจำตัวอยู่แล้ว แล้วเขาก็สุขภาพไม่ค่อยดีนัก หลังจากที่มีคนเสียชีวิตที่กระท่อมหลังนั้น ก็มีคนที่เขามารับจ้างกรีดยางต่อเขาบอกว่า เขาเจอทุกคืนเลย บางคืนก็มานั่งอยู่บนอก บางคืนก็นอนทับร่าง เหมือนสถานที่ตรงนั้นเป็นที่ของเขา เป็นที่ที่เขาตาย ใครที่นอนทับมันก็เลยมีอาการเหมือนโดนผีอำประมาณนั้นครับ จนคนที่เขามารับจ้างกรีดยางทนไม่ไหว คือหนีกลับบ้านกันไปหลายราย แต่ก็ยังมีคนที่มารับจ้างกรีดยางต่ออีกนะครับ พ่อก็บอกว่า เขามาเล่าให้กับพ่อฟัง คือตอนที่เขาลงไปกรีดยางที่สวนนั้น เขามีความรู้สึกว่า เหมือนมีใครเดินตามหลังเขาตลอดเลย คือได้ยินเสียงเท้าเดิน ได้ยินเสียงเหยียบกิ่งไม้ใบหญ้า จนเขารู้สึกหลอนผวาไปหมด ในช่วงแรกๆนั้น ก็เขาเจอกันบ่อยมาก แต่พอหลังๆนั้นพ่อก็ไม่เห็นมีใครพูดถึงแล้ว พ่อก็เลยคิดว่าแกน่าจะไม่อยู่แล้วล่ะ ผมก็เลยคิดว่าที่ผมมีอาการแบบนี้ ก็น่าจะมีสาเหตุเดียวกันเลยไปนอนทับที่หรือว่าไปนอนทับร่างของเขา เขาก็เลยมาเล่นงาน และพ่อก็ยังบอกอีกว่าพ่อได้เชิญพระไปทำพิธีให้แล้ว แต่มันก็ไม่เป็นผล คนที่มารับจ้างกรีดยางต่อจากนั้นเขาก็ยังเห็นครับ คือวิญญาณมันเฮี้ยนหนักมาก และก็ยังมีคนที่เขาตัดยางอยู่สวนข้างๆพ่อนั้น เขาก็เคยมาเล่าพ่อว่า ในคืนนั้น เขาเห็นว่ามีคนกำลังตัดยางอยู่ที่สวนของพ่อ แต่ลักษณะมันแปลกๆมาก เพราะเขาตัดไวมาก คือเขาหันกลับไปแค่แป๊บเดียว จู่ๆชายคนที่ตัดยางอยู่ที่สวนของพ่อนั้นก็เดินไปไวมากเลยนะ พอพ่อได้ฟังแบบนั้นพ่อก็ตกใจเหมือนกัน เพราะว่าคืนนั้น ไม่มีใครไปตัดยางที่สวนพ่อเลย พ่อก็เลยบอกว่า ที่เห็นนั้น ไม่น่าจะใช่คนแล้วล่ะ ส่วนผมนั้นก็ไม่ใช่โดนแค่ครั้งนั้นครั้งเดียวนะครับ คือผมจะต้องไปตัดยางที่สวนนั้นในทุกๆคืน มันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่ผมจะต้องไปพักนอนที่กระท่อมหลังนั้น เพราะถ้าจะให้ขี่รถกลับมาบ้านก็คงไม่ไหวครับ คือผมก็สวดมนต์อย่างดีเลยครับและบอกกล่าวเขาก่อน แต่พอผมล้มตัวลงนอนทันใดนั้นแหละ ก็มีอาการเดิมเลยครับ แน่นหน้าอกหายใจไม่ออกเหมือนโดนผีอำ ขยับตัวยังไง พยายามร้องเรียกยังไงนั้นมันก็ไม่เป็นผล จนผมแบบนอนไม่ได้เลย ตื่นขึ้นมานั่งฟังวิทยุจนกระทั่งถึงเช้านู่นแหละครับ ถึงจะได้ล้มตัวลงนอน และงีบสักพักหนึ่ง และก็ต้องออกไปเก็บน้ำยางต่อ คือผมเจอเหตุการณ์แบบนี้มาบ่อยมากเลยครับ จนบางครั้งผมไม่กล้าไปตัดในตอนกลางคืนเลยนะ คือผมรอให้ฟ้าสว่างก่อนถึงจะไปตัดที่สวนแห่งนั้น นี่แหละค่ะก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้น คุณผู้ฟังได้รับฟังกันแล้ว มีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ สำหรับคุณผู้ฟังที่ฟังแล้วชอบหรือถูกใจคลิปนี้ ก็อย่าลืมไปกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ทางช่องได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ในค่ำคืนนี้หากใครที่มีประสบการณ์หลอนๆแบบนี้นะคะ ก็สามารถส่งเรื่องเล่าของคุณเข้ามาได้ที่แฟนเพจ เรื่องเล่าหลอนๆค่ะ คืนนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ฟังที่เข้ามาร่วมรับฟังกันด้วย อย่าลืมดูแลสุขภาพของตนเองค่ะ คืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ